อันนี้เราจะพาไป ที่สระน้ำนะคะไปบำบัดเพราะน้ำเสียเยอะมาก นะคะ ตัดต้นกล้วยไปแล้วให้พ่อ เอาไปก่อน นะคะ อันนี้สวนยางของเราเองนะคะ พ่อเป็นคนกรีด นะคะ ก็จะขี่ยากนิดนึงเพราะว่าเป็น รถ เกียร์ธรรมดานะคะปกติขี่แต่เกียร์ออโต้ สวยงามมากเลยค่ะเห็นไหม ลมเย็นสบาย เขียว เดี๋ยวเราจะมาตัดต้นกล้วยนะคะ ไปใส่น้ำกัน ก็จะได้ปุ๋ยหมักมาด้วยเป็น อี เอ็ม นะคะ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้พ่อมาก่อนแล้ว นี่มาทำกระท่อม มันเราจะมาบิ๊กคินิ่งดีกัน บำบัดน้ำแล้วก็ ทำความสะอาดนะคะ ได้มีดมา แล้วก็ปุ๋ย ค่ะ น้ำโอ้ถุงรั่ว ถุงรั่ว หยดใส่ขาเลยค่ะเมื่อกี้ เมื่อวานมา ช่วงเย็นนะคะได้ ทำ ทำบันไดลงไปแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะ หยดน้ำ ถุงรั่วค่ะผู้ชม ถุงรั่วนะคะทุกคน นี่ อันนี้เป็นน้ำ แม่ทำไว้หมักนะคะ ก็จะใส่ บีบลงไปนะคะ บำบัดน้ำ ใส่ไปให้ทั่วเลย เดี๋ยวเอาต้นกล้วยลงด้วยนะคะ คือน้ำดำมากตอนนี้ น้ำ น้ำหมัก อี เอ็ม แม่ทำไว้ไงอยู่ในกระติกอ่ะ หนอนตัวเท่านิ้วก้อยนี่ เดี๋ยวนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราฉีดตรงเนี้ยให้มันดูใสๆก่อน ถ้ามัน ใช้ดีจริงแสดงว่าเออ เดี๋ยวไปเอามาอีก เนี่ยทำใส่กระติกไว้เยอะอยู่ ล้างขาก่อนนะคะ มาชุดนอนนะคะวันนี้ มาในชุดนอนเลย นู่นพ่อ <coughs> พ่อทำความสะอาดรอ เราก็ต้อง เดี๋ยวเอาต้นกล้วยมันลงนะคะ นี่ก็ฉีดน้ำไปก่อน วันนี้เอาต้นพริกแล้วก็มะเขือมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลง ปลูก ดูสิน้ำ บีบไปเลยค่ะ ต้องบีบให้รอบสระ นะคะ ทำความสะอาด นี่ ขวดหนึ่งคงไม่พอน่ะดูจาก สีน้ำนะคะอุ้ยพ่อ มันมีกลุ่มปลาลูกคอกน้ำ
ฮะ
พูนกลุ่มปลาลูกคอกเต็มเลย
เออ
กลุ่มปลาลูกคอกก็คือ ปลาช่อนนะคะนู่น สีแดงวงใหญ่มากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะ
เอาแต่มันโบกที่เมื่อวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อเด้อวังมันบ่ได้เอาแยงขังเด้อ
จะซูมให้ดู นี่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 ท่านผู้ชม เห็นไหม ตัวแดงๆเต็มเลยนี่ โอ้ยไม่ต้องเลี้ยงปลาดุกแล้ว ได้หมดนี่ก็แบบ พันตัว
ปล่อยบ่ได้หรอกอันนี้มันยาก
ฮะ
เอาปลาคอนนี่ ปล่อยหรือปลาขึ้นหมด
เออต้องต้องให้ปลาช่อนมันใหญ่ก่อนนะคะถึงเราจะเอาปลาอื่นมาลงได้
ต้อง ต้องซื้อตัวละบาทใหญ่ๆ
เดี๋ยวมันจะกินตัวนี้ไง
มันคือเก่ามันต้องใส่เบ็ดเอาแม่มัน แม่มันก็ยังลูกเนาะลูกมันก็
เออเลี้ยงลูกมันนี่แหละ มันต้องมีแม่ด้วยใช่ไหมถึงมันมีลูก
เออ
เยอะขนาดนี้
เมื่อว่าเห็น ป้อนยังแห้ง
เออ เอาพี่น้อง เอาเลี้ยงปลาธรรมชาตินะคะตอนแรกว่าจะเอาปลานิลปลาทับทิมมาลงนะคะแต่ตอนนี้คือมีกลุ่ม กลุ่มปลาช่อนนะคะนี่ อย่างเยอะเลย นะคะ เราก็จะเอา พวกนี้ขึ้นก่อนนะคะ ดีนะมันยังอยู่ได้นะคะ ไม่ตาย เดี๋ยวเราต้องรีบบำบัดน้ำ ไม่งั้นปลาจะตายก่อน แต่ว่ามีปลาสลิดด้วยนะคะปลาสลิดมันชอบน้ำดำๆอยู่แล้ว เราว่าเทเอาเลยดีกว่าน่าจะง่ายกว่า เราจะเท จะเทเลยนะคะท่านผู้ชม บีบเอามันน่าจะไม่ นี่แล้วเออ อืม สาดไปเลย
ที่เก่า เออพูดต้องขุนเนี่ย พูดตัวเททางหัวนอนมัน
ฟัง ดูเสียเยอะมาก มันต้องทำให้มันสะอาด กว่านี้ ตรงนี้มันลงยาก น้ำดำปีเลยค่ะ อืม พอคือว่าปิดร่องน้ำนี้ เนี่ย ปิดปิดร่องได้แล้ว เออ บ่มีน้ำมาหามือหนึ่งฝนตกมาเนี่ยออกหมดเลยเด้ ไปต่อไปเราก็จะ ทำความสะอาดบ่อกันนะคะ ขวดล้างน้ำนิดนึง ดูสีน้ำค่ะ เดี๋ยวล้างล้างเสร็จแล้วอยากดูน้ำใน ดูสีน้ำกันก่อน เหลืองนะคะ เดี๋ยวเอาต้นกล้วยลง โอ้ไม่ได้รด นี่อันนี้เราปลูกปลูกมันไว้ด้วย เยอะ <laughs> รองเท้า จมไปแล้ว เดี๋ยวเอาไปรดต้นไม้นะคะ อันนี้มัน คะ อะไร นี่แม่เอามันมาปลูกไว้ โอ้มีมด มดมาทำรัง กลัวมันตายอ่ะ นี่ต้นกล้วยนะคะ ที่เราจะเอาใส่ เดี๋ยวไปเอาพริก เดี๋ยวเราจะทำให้มันสวย นะคะ ทำเป็นแพต้นกล้วยกันนะคะ เวลาเอาคืนมันจะเอาคืนยาก สับยางมันออก ฮะ มันก็เน่าเนี่ยหนีตัวเนาะ มันก็เน่าแล้ว เดี๋ยวมันก็ไป